สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเด่นล่างนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นในสูตรเดิมต่อเนื่องนะครับ กันมาหลายๆงวดแล้วเนาะสำหรับในทั้งสามสูตรนี้เด่นล่างนะครับ ก็มาดูกันเนาะในงวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหน ซึ่งผมลองนำในสูตรเด่นบนสูตรนี้ ลองมาดูนะครับ เออนะครับ สูตรนี้มันก็มาล่างเหมือนกันเนาะ เนี่ยงวดก่อนนี่อ่ะลองมาดูว่ามันจะชนมันจะมีในเก้าศูนย์หนึ่งไหมนะครับสำหรับในทั้งสามสูตรนี้ก็จะคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกก็จะเป็นในสูตรเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรที่หนึ่งสูตรนี้เนาะ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ ผลออกก็จะเป็น สองตัวบนนะครับ ออกก็จะเป็นในที่สี่หนึ่ง เจ็ดเนาะล่างก็จะเป็นในที่หกหนึ่ง อ่ะสูตรนี้ไม่มานะครับสูตรนี้สูตรนี้หลุดหลุดวันนี้หลุดเออนะครับ ก็เข้ามานะครับเข้ามาสองงวดติดแล้วกลับมาหลุด งวดถัดไปนี่ก็ขอให้กลับเข้ามาแล้วกันเนาะสำหรับในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสำหรับขั้นตอนสูตรก็จะมี แค่นี้นะครับสูตร อ่ะมาดูกันนะครับแล้วก็เอาผลในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับแล้วก็หลักพัน หลักพันก็คือหนึ่งเนาะ นะครับ แล้วก็ในหลักร้อยก็จะเป็นสี่ อ่ะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะก็สามารถพูดคุยทักทายนะครับใต้คอมเมนต์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผู้ได้เมนก็ขอให้ถือเลขเด้อวันนี้นะครับเนาะอ่ะใครอยากได้สูตรไหนนี่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากได้ไหมครับสูตรรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้หกตัวตรงๆชุดเดียวเนาะเผื่อมันฟุกไปเข้ารางวัลอื่นนะครับใครอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสามตัวบนชุดเดียวนี่ก็มีให้ดูกันเหมือนเดิมเนาะในทุกๆงวดมันต้องมีสักงวดแหละนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองเนาะนี่ หนึ่ง สองได้สอง สี่ สองเป็น แปดเนาะจับบวกกันก็จะเป็นศูนย์ เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่ง นะครับก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็ลดมาหนึ่งแต้มก็จะได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ในเด่นล่างสูตรที่หนึ่ง ตามนี้นะครับเนาะเก้า ก็เออนะครับหลังๆนี่มีแต่เก้าศูนย์หนึ่งเลยนะครับเนาะ เนี่ยถ้าเก้าศูนย์หนึ่งมีมาหลังๆนี่ไม่เคยจะพลาดนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะ อ่างวดแรกเอาตั้งแต่งวดแรกดีกว่าเนาะเนี่ย ตั้งแต่เก้าศูนย์หนึ่งคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งนี่อันนี้มาในหลักสิบอันนี้มาในหลักหน่วย ส่วนนี้มาในหลักสิบส่วนนี้มาในหลักสิบเนาะอืมนะครับ แต่สูตรนี้คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งนี่เปอร์เซ็นต์เข้าเยอะมากนะครับสำหรับในเด่นล่างเด้อนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในสูตรที่สองสูตรที่สองก็ลงควบคู่กันนะครับกับสูตรเมื่อกี้เนี่ย ซึ่งสูตรที่สองนะครับเข้าเนาะนะครับ ก็ผลออกหกหนึ่งเนาะ นั่นแหละนะครับแล้วก็มาในที่ นะครับ ในเด่นหนึ่งเนาะ ก็มาในหลักหน่วยสองงวดติดแล้วนะครับ นั่นแหละก็อาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะแต่สถิตินี่เข้าเยอะกว่าหลุดนะครับนั่นแหละงวดแรกตั้งแต่หนึ่งมีนา เรามาดูกันนะครับในงวดล่าสุดว่าจะได้ในเลขไหนไหนไหน สูตรขั้นตอนสูตรนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นในหลักพันนะครับหลักพันก็คือหนึ่งเนาะ คูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับแล้วก็สิบล่างมาสองตัวเนาะ สิบล่างก็จะเป็นหก หกแล้วก็หกคูณด้วย เลขคงที่เก้าแล้วก็จะเป็นแปด แค่นี้แล้วก็จับมาเพิ่มแต้มลดแต้ม อ่ะ หนึ่งเก้าได้เก้าเด้อ หกเก้านะครับก็จะได้ห้าสิบสี่ หกแปด หกแปดเป็นสี่สิบแปดเนาะ อ่ะก็จะบวกกันนะครับเก้าบวกกับสี่ก็จะเป็นสิบสามเนาะสามบวกกับ แปดก็จะเป็นหนึ่ง สูตรบอกให้เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะก็จะเป็นหนึ่งก็คือสองนะครับลดแต้มมาแต้มหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ เดี๋ยวล่างสูตรที่สองนะครับเลขที่ออกก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ก็มารอผลแล้วกันนะครับว่าจะเข้าเป็นงวดที่สามงวดติดไหมสำหรับในสูตรที่สองเด่นล่าง ต่อมานะครับต่อมานี้ก็สูตรนี้ก็หลายงวดแล้วเนาะที่ยังไม่หลุดเลยนะครับส่วนในสูตรล่างเดินดีนะครับ เข้ามาแล้วนี่หลายงวดเลยนะครับงวดล่าสุดนี้ก็ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ หนึ่ง เจ็ดล่างก็จะเป็นในที่หก หนึ่ง นั่นแหละนะครับเนาะมาในที่หนึ่งนะครับมาในที่หนึ่ง เข้าอีกแล้วนะครับเข้าอีกแล้วสูตรนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดติดแล้วเนาะ ก็มาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะสูตรนี้นี่ ก็มารอดูกันนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ก็ขอให้เลขมันชนกันนะครับเหมือนในสองสูตรสูตรนี้ก็ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักสิบล่างเนาะบวกเลขคงที่เก้าร้อยคูณเลขคงที่เก้าสิบบนคูณเลขคงที่เก้าสิบล่างคูณเลขคงที่เก้าคูณได้เท่าไหร่ก็จะเพิ่มแต้มไปนะครับบวกไปหนึ่งบวกไปหนึ่งนะ เรามาดูกันนะครับ สิบล่างสิบล่างสิบล่างก็จะเป็นหกเนาะ สิบล่างก็จะเป็นหกนะครับ แล้วก็จะเป็นในหลักร้อยหลักร้อยก็คือสี่ สิบล่างนะครับแล้วก็อ่าสิบบนขออภัยนะครับ สิบบนแล้วก็สิบล่างสิบบนนี่เป็นหนึ่งสิบล่างนี่เป็นหก ก็จะบวกตัวนึงข้างล่างนี่ก็จะเป็นคูณนะครับ เก้าทั้งหมดเลย ทั้งบวกทั้งคูณนะครับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สี่เก้านะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก หนึ่งเก้าได้เก้าเนาะ หกเก้านะครับก็จะได้ห้าสิบสี่ ก็ได้ทั้งหมดนี้จับบวกกันเนาะ สี่กับหกตัดไปนะครับหกบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์เป็นสิบเนาะก็จะเหลือห้าบวกกันกับเก้าก็จะได้สี่ ศูนย์บอกให้เพิ่มแต้มเนาะ ก็จะสี่แล้วก็ห้าแล้วก็จะเป็นหก นะครับ อ่ะก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับในที่สูตรในสิบล่างเดินดีครับในงวดล่าสุดก็จะเป็นในที่สี่ ห้า หกก็รอมาลุ้นกันนะว่าจะเข้าอีกไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้หรือว่าจะหลุด ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องกันนะครับเนาะซึ่ง จับมา รวมกันทั้งสามสูตร สูตรที่หนึ่งงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วก็ ออกนะครับก็จะเป็น หกหนึ่ง แล้วก็ ในงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งเด่นล่างนะก็จะเป็นในที่เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สองเนาะก็จะเป็นในที่สี่ ห้า หก อ่าไม่ใช่ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ในสูตรสิบล่างเดินดีก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า หก อ่ะ นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในสูตร ก็หรือมันจะมาเลขนี้นะครับ เนี่ย สองสูตรเนี้ยชนกันนะครับ สถิติ ที่ผ่านๆมานี่ตั้งแต่เริ่มทำมาเลยเนาะวันที่หนึ่งนะครับลงจริงๆเลยหนึ่งมีนาคมนี่ถ้าสองสูตรเนี้ยชนกันเท่าที่ดูเนาะ เท่าที่ดูเท่าที่ดู อันนี้ชนกันในที่หกกับเจ็ดอ่ะก็มาเจ็ดอันนี้ชนกันในที่เก้ากับศูนย์อ่ะมาศูนย์ อันนี้ไม่ชนอันนี้ไม่ชนอันนี้ชนเก้า กับศูนย์อ่ะชนเก้าเนาะก็มาเก้า อันนี้ไม่ชนอันนี้ไม่ชน อันนี้ชนศูนย์กับหนึ่งเนาะแต่ไม่มานะครับแต่ไปมาในที่เก้ากับสองเนาะเออจับเข้าคู่เลยนะเนี่ย เออหรือว่ามันจะเหมือนกันเนี่ยอ้าวมันก็ตัวเดียวกันนี่เนาะกับงวดของวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับ เนี่ยได้เด่นเหมือนกันเลยนะครับเออแปลกเนาะนะครับ นั่นแหละนะครับเนาะในสองสูตรนี้ถ้าชนกันเนี่ยมันมาทั้งสองสูตรนั่นแหละนะครับ แล้วก็หรือว่ามันจะมาจับคู่กันเนี่ยในสองสูตรเนี้ย ถ้างั้นสูตรนี้ก็หลุดเลยดินะครับเนาะ เออเข้ามาหลายงวดนี่จะมาหลุดในงวดนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าสองสูตรนี้ถ้าชนกันเนี่ยมันมันมาแน่นอนนะครับ มาในหลักไหนหลักหน่วยหลักสิบก็สลับสิบสลับหน่วย นั่นแหละนะครับเนาะก็ล่างเนี่ยล่างเนี่ยมีเก้าศูนย์หนึ่งสองยังไงก็มีแน่นอนนะหรือจะเป็นในตัวที่ชนนี่ศูนย์กับหนึ่งนี่ มาจับกันกับสี่ห้าหกนี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ก็เป็นได้นะครับเนาะ หรือจะมาดูในสูตรในเด่นบนเมื่อกี้นี่ มันเขาก็ชอบมาในเด่นล่างเหมือนกันเนาะ เนี่ย ก็ได้มาที่เก้าศูนย์หนึ่งนี่ เนี่ยมันก็มาชนกัน ศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์หนึ่งอีกแล้วเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นสูตรเด่นบนนะครับ ก็ งวดก่อนมาในหลักสิบเนาะ มาหลักสิบมาหลัก สิบมาหลักหน่วย มาหลักสิบมาหลักสิบ มาหลักสิบ อืมหลังๆนี่มาในหลักสิบเนาะเก้าศูนย์หนึ่งถึงเก้าศูนย์หนึ่งนี่ ไอตัวชนเลยศูนย์หนึ่งเนี่ยหรือว่ามันจะมาในหลักสิบแล้วหลักหน่วยจะเป็นในตัวนี้ ล่างนะครับ หนึ่งจะมีโอกาสมาอีกไหมก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เนาะ อันนั่นแหละนะครับเนาะก็ชนในที่ในเลขนี้นะครับ เอนะครับหรือว่ามัน เนี่ย หรือว่าจะมาจับกับตัวนี้นะครับ แปดนี่ไม่มีมาชนมันเลยเนาะนะครับ นั่นแหละนะครับก็ตามนี้แหละสำหรับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนี่ ซึ่งในงวดที่แล้วก็เข้าไปหกเนาะ เออนะครับลองดูในงวดนี้จะเข้าต่ออีกไหมนะครับ มันมีอีกสูตรหนึ่งอยู่สูตรวิ่งนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวหาก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ ก็เอาไปดูเป็นแนวทางเนาะในการไปเลือกซื้อ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับเนาะอ่ะก็ อ่านี่ครับนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นในอีกสูตรหนึ่งเนาะที่เป็นเลขวิ่งเนาะซึ่งในงวดแรกน่ะให้ไปสองเนาะสองไม่มานะครับก็ลงเป็นงวดที่สองได้ได้ตัวเดิมอีกนะครับก็เลยลองลดแต้มดูนะถ้างวดที่แล้วลดแต้มก็จะเป็นหนึ่งนะ มาสองเนี่ย มันก็จะมีอยู่เนี่ย อืมหรือว่างวดนี้ล่างจะมาหนึ่งอีกนะครับ ถ้ามาหนึ่งอีกนี่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเนาะก็ถือว่ายังมาตามสูตร เลขว่าล็อกนะครับเนาะเออนะครับ เนี่ยนั่นแหละเลขวิ่งตัวเดียวนี่อีกสูตรหนึ่งก็เป็นตัวนี้อีกสูตรหนึ่งก็เป็นตัวนี้ อ่ะนะครับแต่ที่แน่ๆนี่แหละนะครับยังไงล่างนี่ก็มีเก้าศูนย์หนึ่งสองแน่นอนนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเลขไหนจะมาเนาะก็รอดูนะครับในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาจับมาชนกันกับในสูตรหลักหน่วยล่าง ซึ่งสูตรเนี้ยก็ ลงไปสองสูตรเนาะหลักหน่วยล่างนี่มีสูตรเดียวนั่นแหละที่เข้าเนาะ เนี่ยลงงวดแรกก็เข้านะครับ สอง สาม สี่ ห้าก็มาสองเนาะงวดที่แล้วนี่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเนาะก็มาหนึ่งก็ลองดูนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวนำสูตรนี้นะครับหน่วยล่างเนาะนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวเนาะลงเป็น ก็งวดล่าสุดนี่ก็ลงเป็นงวดที่สามแล้วเนาะงวดที่แล้วลงงวดที่สองก็ก็มานะครับอ่ะมาดูกันเนาะว่ามันจะได้เลขนะครับมันจะมีเลขอยู่ใน ในชุดนี้หรือเปล่าของเด่นล่างนะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็ยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกทุกท่านโชคดีนะครับนั่นแหละหรือว่ามันจะออก เหมือนในงวดนี้เลย เนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสอง นะนั่นแหละนะครับแล้วก็ขอให้สมาชิกคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้เฮงรวยๆปังๆกันนะครับสำหรับในคลิปถัดไปก็เดี๋ยวจะได้มาดูในหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับเนาะหลักหน่วยล่างก็รอดูกันนะครับเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอให้สมาชิกที่ดูคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ